เอาละครับทุกคนอยู่กับผมเนทเล่กับรายการ NestleZone วันนี้ก็อยู่กันในเกม The Cursed Island วันนี้ก็รับบทเป็นเจ้าไดโลโฟซอรัส เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใครที่เคยดูพวก Path of Titan มาก็น่าจะรู้ว่าเล่นยังไง แต่เกมนี้ค่อนข้างฆ่ากันมั่วเลย รู้สึกว่าตรงนั้นมีคน ดูเหมือนจะเป็นสเตโก สเตโกกับตัวอะไร เหมือนว่าจะเป็นแรปเตอร์ วิ่งเข้าไปแล้วจังหวะนี้เข้าไปกัดมัน ต้องรีบเข้าไปกัดมัน มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ กัดเข้าไปหนึ่งที อาการแหลกนิดหน่อย กลับกลับขึ้นฝั่งมากลับขึ้นฝั่งมา มันลุกแล้ว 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 เอาฟาดไม่โดน หลบ ฟาดไม่โดน เราหาจังหวะเข้าก็พอ เราอย่าโดนหางมันแค่นั้นแหละ มันจะหนีลงน้ำ ตอนนี้มันติดเลือดออกอยู่ ถ้ามันไม่นั่งมันก็ตาย เราต้องหาจังหวะดีๆ มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว เราไวกว่า เราไวกว่า ฟาดไม่โดน หาจังหวะ หาจังหวะ ตอนนี้แหละ เข้าไปหนึ่งที เราพยายามหลบหางมาให้ได้ กัดไปหนึ่งที ยังไหวอยู่ แต่เราเหนื่อยมากเลยตอนนี้ เข้าไป เข้าไปกัด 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 โอ้ย โดนหนึ่งที มันโดนหนึ่งที แลกกันคนละที เอาใครจะอยู่ใครจะไป ขอนอนก่อน มันวิ่งมา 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 เอาเลือดไหลนะ เลือดไหลนะ เข้าไปกันหนึ่งที เอาการแลกนิดหน่อย แล้วเมื่อกี้แลกกัน มันหลุดสวนมาด้วย เอาดิ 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 เอ้ย ตัวอะไรมา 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 อย่านะ อย่า อย่าแจมนะ มันติดเลือดไหลตอนนี้ หาจังหวะเข้า เราอย่าโดนมันฟาดก็พอ เฮ้ย อะไร อะไร อะไรมาอีกตัวหนึ่ง มันเข้าถ้ำมันเข้าถ้ำมันเข้าถ้ำเราต้องรีบไปซ้ำเราต้องรีบไปซ้ำมันนอนอยู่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  ต้องรีบไปซ้ำอย่าแหลกตอนนี้เข้าไปเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำซ้ำเลยกัดกัดเลยซ้ำเลยตายตายชนะแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเหมือนกันจะตายเหมือนกันไม่รอดแล้ววันนี้โอ้ทีเล็กมายังไงตายแน่วันนี้ตายแน่ตายแน่เพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าขอร้องขอร้องอย่า